เอาจ้อย งานล่ำรับไว้เลยละพากันล่ำเอาเลยเด้อข่อยบ่ได้อยู่นำเด้อ
เอ้าเขาเจ้าหนี้ผู้ใดสิพาเด็กน้อยไปเหี่ยว
ก็บักนอดนั่นเด้
โอ้
มันเฮ็ดเป็นหมดทุนนี่เอาต้องโอ้สวัสดีครับหัวหน้า
หัวหน้า
เอาหัวหน้ากันตึมบ่แม่นติ
โอ้สวัสดีครับ
เฮ้ย พ่อนางเอกตัวนี่
บอกสวัสดีครับหัวหน้าพ่อเฒ่า
ไว้
โอ้ยิ่งควบเลยบัดนี้
แหลมหลอดกูล่ะไปตลาดนี่ละ
ไปหยัง
ไปซื้อกับเขาวกับปลามาให้มันแล้วซะเถาะเลี้ยงแขกเลี้ยงคน
เลี้ยงหยัง
สิแต่งงานเด้
โอ้เอาด้วยนี่เลยบ่พี่
เอาเป็นครูเจ้าบ่าวเนี่ยเด้อ
นี่มันแต่จากอายสิ
บ่อายหรอก
สิได้กินลาบงัวที่สัน
เฮ้ย
ประกอบเอ้ย
ประกอบ
ซอยข้าวคั่วแน่เด้อ
ของผ้าเฮ็ดติ เอาหัวเขาตำมาตัว
อันตกลงสิไปอยู่สุรินทร์บ่เอา
ตัดสินใจแล้ว
ห่วย
สิไปอยู่สุรินทร์มันจังได้กินสุราคันผู้ใดบ่กินสุราจะผ่านมาแถวจังหวัดสุรินทร์ แม่นบ่น้อง
ว้าย น้องจะได้พอกำนันตัวนั่นน่ะ
บอกกำนันตั้งแต่มันคือจังสีไปทั้งสจหมดแล้ว
โอ้ยบ่ได้เป็นดอกสจ
ร่างเสียงมันนั่น
บ่เสียงดอกอายุเกินล่ะ
เออ
สู่วัยรุ่นเขาบ่ได้ดอก
ให้สั้นน่ะ
บ่ สิมาเป็นสจซะเจิงไหนอายุเกินล่ะเขาบ่เอา
เกินก็เอารถคอยตีกาให้ดอกขอหัวละร้อย
โอ้ย เห็นแก่เงินแท้เนาะ
อันนั้นร้อยนึงก็ดีนะ
พูดน่ะบ่เขากินเจ้าของกันนะล่ะ
กินตังหวนแต่ว่าตั้งแต่ข่อยย่างย่างได้อยู่
ขายสิทธิ์ขายเสียงให้เขาเอาไปถอนทุนนั่นบ่ โอ้ย
เศร้าหน้าเศร้าหลังกันสจแปลว่าหยังหูจักบ่บุ
เจ๊สมบูรณ์จักเลย
ไม่หยังสจ
เสาจวน
เฮ้ย
พ่อเป็นตัวตีบตัวแดง
เจ้าเจเพิ่นไปเป็นลักงัวบ่
โอ้ย
จะถือสมถือสาสอที่ละคนเมาเมามาแล้วให้มันหันหนาหน้ามันหันกว้าง ง้อควายบ่อยากเขาอยู่เราเต็มล้นอังสาง
เมาแล้วบ่เป็นตัวตีบ
แม่นหมดสหาย
มันไว้ข้าเขาป้าแล้วบัดนี้
เขาปลาแล้วเด้อวัน
โอ้ยเหยียบตีนเหยียบตีนข่อยแล้วล่ะเว้ย
ดึงออกใช่ไหมล่ะ
เหยียบตีนหมูเลยหมูดึงออกโอ้ย
ขี้ข้านทกออกว่ะ
แน่ โอ้ย
หนูจะว่าเจ็บก็ดึงออกไป
พูดล่ะเมาแล้วเป็นไปทั่ว
เอ้ยกูจะไปมาละมาลอยมึง
ไปจังได้เฮือนซองมีบ้านมีซองอยู่นั่น
โอ้ยกูจะมาสร้างแท้ละสแต็กเราหักนี่ไหมเหรอ
ทอนว่าง
นั่น
บ่ได้กินว่าสันสมอกสะแมก
ก็เลยที่แตกละถามหากับแก้ม
พูดล่ะพูดล่ะ
โอ้ยกูจะไปทั่วทีบทั่วแดนมึงได้หัวซุบขั้นหัวมึงจะเด้
โอ้ยเถียงมีเฮือนมีไปนอนเฮือน
โอ้ ยหลอกเดี๋ยวมาขึ้นโซฟาแต่
โซฟาแล้วเมาผู้เดียวมวนผู้เดียวหนวกหูเทบ้านว่าสัน
ช่าง
ต้นไม้มันจะแล่นไปเส้นน้ำก้นกันลอย
บ่ได้แล่นมันตั้งอยู่กับมันนู่นล่ะ
โอ้ย ปล่อยแล้วมันหัว
หนวกหูเทบ้านจังสิ
เอาละฮะนี่
ไม่หยังล่ะ
ลำ
เออล่ำจำมันจังซวง
เออเอา
เอาละฮะนี่ละสิมีความเว้ากันว่าจ๋าบอกเขาสาวสาวไม่ห่างฟังไว้แน่เด้อ
โอ้ยเนาะ
อย่าเยอดเย่อให้ทวงเวลา ปาตะกถาหน่อยเดียวพ่อหู
เออ
เรื่องครูละไปมักลูกศิษย์
พูดล่ะ
ลูกศิษย์ละเป็นลูกพานโลง พานโลงละแม่นน้องตะของ
ไปล่ะบัดนี้
ตะของละแม่นพีพานโลง งงงงเด้อดังเด้อเติมเติม
ห่วยล่ำสิ่งเหมือนตัวนี้แม่
กูล่ะ โอ้ยจังให้ไฟใหม่แท้
ลำสิ่ง ค่อยขับรถทัวร์ตำมามัวค่อยตาย
เป็นหยัง
วิ่งออกจากหนองคายมาตามสายมิตรภา
อ๋อเป็นโซเฟอร์
พ ออกมาจากเข้าปากข่อยหาวงาบงาบ
ไม่ โซเฟอร์รับเหรอ
จักเป็นอย่างบ่ทราบมันหาวงาบหาวเอ้ย
ตายแล้วเด้อบ้านนี้
ออกมาจักหน่อยข่อยบ่หูสึกตัว
เอา
คนก็เต็มรถทั่วสิหูสึกตัวบ่นอเอ่ย
ง่ายสิตายหรือสิย่ำเนาะ
รถลงถนนแถวบ้านโน่นสะอาดเลย
นานก็ว่าแล้ว
กำเวรคอยเอ้ยไปเหยียบกระเทยขายแต
กูล่ะไปขายไก่ทางโพดกระเทยกระได
ง สะดุ้งขึ้นจังหูว่าคอยเจ็บปวด
นาน
หยุดทึ่งหลังคาป้อมตำรวจมือกำขวดกระทิงแดง
ว่าท่านได้กินเลยที่สันนี่
ลงบ่ได้มันเจ็บหลายคือหนาแข้ง
โอ้ฝงลง
มันหักออกแหลงแยงทั้งสองแข้งสองขา
สมน้ำหนาโซเฟอร์
ที่อื่นคนซอยกะยานเขาต่อยตีซ้ำ
ตีแล้วเห็นรถเขาล้มเลย
ย่านตำรวจมากำข้อเขาตะล่างคือว่า
โอ้ยเมาแล้วขับรถเว้ย
เลยกันใส่ตอดลงไปจากหลังคาตกมาถือขามามันหย่องก่อนซาจนอ่วม
สมน้ำหนาแน่โอ้ย
ที่แล
บ่ต้องนี่แหละบ่ต้องดนตรีบ่เอาก็ได้
แล แล เขาม้วน
เฮ้ยแน่เถ่าม่วนเพราะว่าโอ้ยบอกไปทั่วเลย
ได้
เมาแล้วเป็นเหตุ
เมาแล้วเป็นเหตุได้เจ้า
โอ้ย
ไอ้นิดก็ไป
เอา
นัดเมียว่าแล้วลัดกันอยู่คนละหมอ
เว่าแต่พื้นภู เอ้าพูดล่ะ
พ่อใจร้าย
เมาจนโอ้ยเมาหลายกินหลายไปเลยจังได้เมาหลงหน้าหลงหลัง
มาท่านได้กิน
ห่วย
โอ้ย
แล้วเจ้าเมาหาสีแตกไงสนะ
หลง
ซ่อมไว้ซื่อๆมันสิอยู่สุรินทร์ได้บ่สันเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยก็มาเสียเปรียบคนแห้งเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
หลอกให้โจมจนปวดแขนปวดขาเว้ย
มันหลุบลงลึกเถอะดิไอ้นี่
เอาไม่ยังเหรอ
อย่าบ่ายมันเสียว
อ๋อเนื้ออ่อนนี่บายบ่ได้
โอ้ยมันอ่อนตอนนี้
แห้งสายหัวแห้งในสัน
ข่อยบ่ซ้ำมองนี่ข่อยเกากายๆข้างๆไปสิ
โอ้มันหนหัวตีพี่มันเป็น
อ๋อสิโอ้ยสยิวคือแต่
โอ้ยเอาจอยเป็นคนมือไหวเกี่ยวแม่
จะมันจะไปบายมันสิยุ่งยาก
บ่กล้าบายดอกแถวนี้
โอ้ย เว้ยเขามาท่านบาย
เจ้าเป็นหยัง
เขามาท่านบาย
ไฟบายใส่เจ้าตัวหึงเจ้าจังเสียจิ๋ว
เอาเจ้าไม่ได้บายจริงไง
บ่เหลว
บ่ โอ้ยอย่ามันลวงมันเลย
ข่อยขึ้นทื่อๆที่สั่น
เฮ้ย ถามผู้สาวซะก่อนว่างามบ่งามนั่นน่ะ
เป็นในพิธี
พิตตี้นิ่งนองกันละอ้อ
เนียงเนียงเอ้ยไอ้นี่บ่เคยเห็นไผละออเนียงเนียงเอ้ยไอ้นี่บ่เคยเห็นไผละออเจ้ามักละพี่นิ่งน้องบ่เจ้ามักละพี่นิ่งน้องบ่มางามแท้นอนอสาวสุรินทร์
แม่เสียงดีมากเลย แจ๋วมากแจ๋วเชื่อมเชียงชิง <laughs> ขอบคุณมากที่ชมว่างาม
สาวเอ๋ยเมืองสา งมายามเจ้ายางแล้วคือสางสังสิทธิ์สาวเอ๋ยเมืองสางมายามเจ้ายางแล้วคือสางสังสิทธิ์ อยากมาเป็นเคยสุรินทร์อยากมาเป็นเคยสุรินทร์ว่ายังไงยุพินมักพี่นิ่งน้องไหม
ดีมาก ได้เลยได้เลย สาวกันตรึมยินดีต้อนรับคนขอนแก่น ตาหิมหิบก็เอาดอก อยากได้ลูกเขยอยู่เดียวนี่
นิ่งน้องคนนี้ผู้ยังบ่มียังหาบ่ได้
ยังเป็นโสดอยู่
นิ่งน้องคนนี้ผู้ยังบ่มียังหาบ่ได้ที่มีก็มีแต่เมียใหญ่โอ้ที่มีแล้วก็เลิกกันไปเขาหาว่าอายโตเตี้ยโตดำ ปากขางใส่ลุยไปเลย
แม้น่าสงสารเมียหนี <laughs> ไม่เป็นไรไปอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็แล้วกัน
มักอายสนเนาะเนาะอายบ่ชีก็ให้น้องตกต่ำมักอายสนเนาะเนาะอายบ่ชีก็ให้น้องตกต่ำ เมาหัวหน้าหมอลำเมาหัวหน้าหมอลำไปอยู่ประจำกับวงกันตรึม
แม่เหมาะเลย เป็นหัวหน้าหมอลำซะด้วย เดี๋ยวจะมอบให้เป็นพระเอกกันตรึม <laughs> ดีมากฟิลิปกุด อามวยไอ้ I want you sing กันตรึม song for อานิ่งหนังลูก
ได้ยินแล้วจะเป็นตาคำคำพูดคำจาของอานิ่งนองได้ยินแล้วจะเป็นตาคำคำพูดคำจาของอานิ่งนองเพิ่งเจอก็รีบจับจองเพิ่งเจอก็รีบจับจองไม่ดูเจ้าของว่ารุ่นราวคราวอา
อย่าโยนลงไปตารางมันสิถือพี่ถือน้องโยนหนีเขาป้าไปหุ่นเปียงนั่น
กระหม่อมขแมนี่น้อไม่ค่อยละออย่ามายอดีกว่า กระหม่อมขแมนี่น้อไม่ค่อยละออย่ามายอดีกว่า ถ้าสวยก็เข้าวิวา ถ้าสวยก็เข้าวิวาคงไม่ได้มาน้อแสดงกันเรือ
เพราะท่านพ่อเนื้อคู่ซื่อๆดอก
ถึงอาบ่ไม่เมียเอลีก็บ่น้อยดอกตีสาวโจะปรึมปรึม
บ่ท่านมีล่ะบ่ท่านมี
ถึงอาบ่ไม่เมียเอลีก็บ่น้อยดอกตีสาวโจะปรึมปรึมรวมตัวกลัวสาวกระซึมรวมตัวกลัวสาวกระซึมกลัวสาวกันตรึมซึมเข้ามองมองลา
เสียใจมันใจได้รวดตัวคนบ่เป็นต้มคนบ่เป็นบวชห้องก็ซิกวัง2 เดือน
ก็เอากันอย่างนี้ได้ไหมถ้าอยากได้หนูไปเป็นคู่คำ
เอาจังไหนเว้าเบิ่ง
ก็เอากันอย่างนี้ได้ไหมถ้าอยากได้ หนูไปเป็นคู่คำจึงเลิกวงหมอร้องหมอลำจึงเลิกวงหมอร้องหมอลำไปเล่นกันตรึมจักกระบึมแล้ว
เลิกล่ำเศร้าล่ำ เศร้าบ่เศร้าเศร้าบ่เศร้า คันบ่เลิกก็บ่ได้เมียล่ำก็ได้
โอ้ยเกือบปัวบ่ท่าน เสียงล่มมาดัง เลยอันดีนี่น้องแบบนี้คึกคืนดีสะพอเพิ่นซื้อตั๋ว500ลุกขึ้นเว้าต่อข่อยสิไปขายตั๋ว500ฟ้าวลุกขึ้นเว้าหาข่อยอยู่ดีเด้อ
บ่เอาซ้ำเก่านี่ละ
บ่เอา500บ่
บ่เศร้าจะได้แล้วคันที่เอายากเอาแค้นปานนี้ มันง่ายคือปอกกล้วยเข้าปากที่ติดดอกปัดติโตเงิน500อยู่ฝากปลาบางเหย้าตอนนี้
เออ
แม่งนิดหน่อยออกหูออกตาเลย ตะวันตกตะวันออกอยู่ไสบัว
อยู่ใกล้ๆกันหั่นล่ะ
เมื่อถือบ้านมาเนาะกูหันนี่เนาะ
ถือกอยู่ดอก
ห่วย ซุ่มกูเต้นในโทรทัศน์กูคือเต้นทนแต่เหรอ
โอ้ยเจ้าบ่เบิ่งให้มันคัก
เปียง
ค่อยเบิ่งเลยมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นเขาแข็งแรงตัว
กระจังว่า
อันเฮาผู้เฒ่าเกิดก่อนเขาสิไปเฮ็ดคือเขาได้บ่
กระจังวานวะเขาเกิดก่อนเขาเขาน่าสิเต้นเก่งกว่าเขาข่อยว่าจังซี่
แม่นอยู่นั่นแหล้วเกิดก่อนเขาใส่กำลังมาก่อนเขาก็หมดก่อนเขาเสียตัว
แม่นบ่
เออ
แน่บัดต้นไม้เกิดดนตัวได้แก่นทั้งหลายบ่แม่นติ
ต้นไม้ยังว่าต้นไม้คนยังว่าคนเปรียบเทียบกันบ่ได้
คนละอย่างเนาะ
เออ
โอ้ยซ้ำนี่ก็สาธุบุญคุณบ่ลืมหรอกอย่ามาตื้อเด้อแบ่ง500ผู้ขาบ่เอาน้ำหมู
นิ่งหน่อง แม่นดีข่อยก็บ่พาเฮ็ด
เอออย่าพาเฮ็ดต่อมันสิบ่ยืน
ซื้อตั๋วตั้งมา500ได้เบิ่งของงามบ่พี่น้องว่าเบิ่งมาติแนมมาเบิ่งโลด ห่วย หวีผมมาแตะบ้านตะหาโมงแรงพุ่นมาบ่ทันได้พอเครื่องเพลงผมตกซ้ำมันพอซื้อตั๋วเบิ่ง500อยู่บ่ผมตกถิ่มซื่อๆยังว่าคันแม่นข่อยเอ้า หาหยังล่ะ หาหยังนิ่งหน่อง หาหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ยนอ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 เบิ่งผู้ใดซองหา
หาผม
หาเฮ็ดหยัง
ตายเลยเจ้าของว่าผมขอตกใส่น้องบ้าน
พอพี่บ้าเพิ่นบ่เป็นตกลงพื้นจัง
ฮะ
ค่อยเว้าอันตกห้อยแจะแซะอยู่หน้าผากนี่
วันนี้
เออ
โอ้ย ส่งตื่นส่งทวงตายเป็นถาวท่านสมัย
บ่ทันสมัยจังได๋
เขากำลังฮิตกัน
ผมแนวนี่บ่
เขากำลังนิยมเนี่ย
แม่นบ่
ขอพระท่านนิยมซื้อๆนี่
เอาต้องยอมอีก
โอ้ยลองขอไปโกกสีม่วงสีชมพู มันนี่ก็เจาะตุ้มหูหลายๆยางพาตลาดเดี๋ยวผู้สาวเลี้ยวเห็นอีกจ้า
บ้านนั่นบ่
เอ้าเจ้าบ่เคยเบิ่งหนังจีนติ
เรื่องหยัง
มังกรหยก
ตอนไหน
กำเนิดเอี้ยกล้วย
บ่ได้เบิ่ง
เจ้าสังเกตพระเอกเด้อทรงผมสิตกจากพี่ฮอดจ้ะ
เอาเขาคือบ่เก่าขึ้น
เอาเก่าขึ้นจังได๋เสน่ห์อยู่ทรงผมมันแหม่ ท่านเก่าขึ้นยังไดผู้สาวก็ตีตัวนี้จากตัวเนาะ
บ่
หลงไหลไฟฝันขนาดป่วยก็บ่หนีจากข้างศพอยู่ตลอด
ผู้ใดล่ะ
ลิงนึ่ง
โอ้
จบจากเรื่องนั้นมาต่ออีกเรื่องที่สองฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์แหงได้เมียหลายคน
มันไม่ได้หลายแถบนี้
เอาผมมันตกหลายกว่าเก่านี่แล้ว
เป็นยังจังตก
มาอยู่ซื่อๆเลยล่ะ
เออ
นัดประล่องยุดแข่งเพ่งดาบกัน
เออ
ผู้ได้เก่งกว่ากันผู้นั้นเป็นหนึ่งในยุทธจักรซิ่งกันใช่แล้วล่ะ
เอาสิ่งกัน
สู้ไปสู้มากกับสู้เขาไม่ได้เพ่งดาบ มันขี่ไล่ก็เขาก็ฆ่าตัวตายก็ได้อยู่ไปกับไอ้เศร้ายุด
แพ้เขาสมบอก
โดนหน้าผากาว่าสิฆ่าตัวตายมันบ่ตกถือก้อนหินที่ล่ะมันตกถือน้ำลอยไปน้ำปูนไปขึ้นหาดเกาะสำล้านได้เมียอีก
เออ มันจะมาคือได
ผมมันตกหลายกว่าเก่าเลย
เอาคือ
มันถือน้ำ
อ๋อเลยบ่ทันได้หวีผมเลย
วิ่ง
ได้เมียเหรอ
หอดประตันหูเมื่อตอนนี้ผู้สาวอุ้มเขาบ่นอนก่อนหรอ
โอ้ ย้อนส่งผมตกได้เมีย เจ้าเลยอยากได้เมียคือเขา
โอ้ยขนุจักยังที่บ่เสียพ่อสลึงกันยังวะ
เลยเฮ็ดคือเขา
เฮ้ย
ไม่เถอะพี่บ้า สิเฮ็ดคือเขาได้จังไดอันนั้นมันในหนังยังวะ
เอาหนังกับคนตัวแสดงว่ามันกบได้หรอ แม่นผมข่อยบ่สัน
หูอยู่คนบ่แม่นกบคนกับคนคนละศาสตร์คนละภาษา
อย่าง
คนหนังจีนตัวนั้น
อุ้ยกินกับไทยกับพี่น้องกันคือเก่าล่ะ
โอ้ยจะไปเห็นคือจีนก็ดังเราขึ้น
อิจฉาเขากับว่านเถอะ
อีสานจากไหน
มันบ่มีปัญญาไหมว่าเอากินเอากิน
ปัญญาหยัง
โอ้ยกินมึงนี่แต่เล็ตน
เอาเนี่ย
โอ้ยเล็ตนเป็ดเดยยังง่อยคอนซอนไก่ตีนเป็นเป๋ตีนเป็นเป๋ตีนนี่ก็บ่ถึง
เออ
แต่เบิ่งเสียให้
เอาไว้ เฮ็ดจังไดเอาใส่มาเฮ็ดมันบ่มีตั้งวันต่อสิกวนถิ่มได้ปีหน้านี่ให้มันสมกับหน้าผากนี่
ไปใส่มือผมจะได้มาสั่งมามันแท้
โอ้ยมันบ่แม่นผมบ่มันมันเป็นแนวนี้เองพ่อแม่พาเป็นน้ำซุ่มน้ำสะแนนเป็นน้ำเผาน้ำพันคนพันนี่พันนี่
จัง อ๋อพันปักกิ่ง
พันปัก นิ่งหนังยังไม่ย่องไหล
เอ้าย่องยัง
เอาหมาพันปักกิ่งกับคนหลายแต่จนได้หวีเล่นตัว
แม่นแล้วมาข่อยว่ายังไก่ตีพันปักกิ่งได้เหรอ คนมันมีตั้งแต่หน้าเอิกจนฮอดกลางวันมับ
เจ้าว่าแดง หลงดีใจมืดไว้นึกไว้หมาพันปักกิ่ง
ยังว่าเขาย่องจะของสิ
วาดว่าล่ะเพิ่นคนล่าเรื่องแจ่มใสจิตใจเบิกบานบ่เจ็บบ่ป่วยเด้อบ่น่วงหัวมวนไปเรื่อยได้เดียวนี่
บ่หูอย่าเดาหน้าไว้ผิดมัด
พี่จังได๋
ข่อยเห็นพ่อตายแล้วคือว่าไข่บ่ห้อยป่วยไข่ขิงมอนไผสิหอมปัวคือข่อยป่วยอยู่ลักษณะสูงเงิน
เจ้าน่ะบ่ป่วยจังได๋
นอนบ่หลับหนวกหูอยากไล่เสียสุขภาพจิต เมียมันเถียงกัน
เถียงกับลูกบ่
บ่แล้วเมียเถียงกับเมียเนี่ย
คือวางสั้น
มีเมียอยู่สองคน
เจ้าน่ะบ่
เอ๊ะผู้หญิงเถียงบ่ถือกันญาติกันยังเหรอ
เดี๋ยวจะฟัง
มาหึงมาหวงค่อยว่าค่อยจ่าไว้สิ
จะฟังต่อเดี๋ยวถามเอามาไว้น้ำกันซะบ่เดี๋ยวนี้
บอกมากข่อยศูนย์
ปาดบางทีพี่น้องเอามาไว้น้ำกันโลกบ่แตกถิ่มมันดีเลยตัวนั้นนิ่งน้องแต่อยู่คนละหม่องเขายังโทรศัพท์ไปด่าคนจนสายโทรศัพท์ใหม่ถิ่มเบิด
แล้วเจ้าเสกข่อยเฮ็ดจังไดเอา
ปาดเบิ่งไงเบิ่งไงเบิ่งไง
ข่อยมีบ้านหลังเดียวเจ้าเสกผู้นึงอยู่เทิงเฮือนผู้นึงไว้ขนหัวถ่ายอยู่ตารางเดียว เจ้าคิดเบิ่งเอาติล่ะ
เบิ่งตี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 
เถียงเศร้าเถียงแรงข่อยนอนบ่หลับตายกูตายกูสิมาจอยตายย้อนเมียเถียงกันบ่ได้รับได้นอนเนี่ยบ่น้อ
เออ
คิดได้ไปเปลี่ยนก็เลยไปบอกผู้เฒ่าผู้โถมาสั่งสอนให้
ใครแน่ยังคือท่านเอาเพิ่นก็มาสอนให้อยู่บ่ล่ะ
ให้พ่อบ้านประธานเมืองมุละมาสอน
ใครแน่
สู้จะเป็นให้ไปขึ้นตีแหละถึงแต่ผู้อื่นเขาเจ้าเจ็ดคนเขายังเว่ากันจากันได้สู้สองคนเถียงกันนะก็เราได้บ่อายบ้านไกลเฮี้ยงเฮี้ยงเขาบอกนะ
ผู้เฒ่าว่า
ตอนนี้ต่อไปเจ้าให้จะด่ากันเด้อเด้อ
นั่งฟังอยู่บ่ล่ะใครเรียบร้อยอยู่ดอกบัดนี้
พอผู้เฒ่าลงเฮือนวิทย์ปั๊บผู้เมียใหญ่ลุกขึ้นจับฟ้อย
สิกวดเฮือน
ที่จะฟาดหัวเมียน้อยตี
เอา
เนียดขึ้นปั๊บนั่นเห็นบ่ล่ะเป็นน้ำมึงละมาญาติผัวกูผู้เฒ่าจะได้มาสอนหอนเฮือนหอนซ่านปะนะ
ปาด
กูเมียน้อยก็บ่ยอมไปลุกกองจ้องทำอย่าฟาดไหมมึงกล้าฟาดฟาดแบบ
เอาไป
เป็นน้ำมึงละมาเอาก้อนกูจะได้เป็นเมียน้อยพะนะ
เถียงไปหู้นั่น
เถียงไปข้างๆคู่ๆโอ้ยคอยบอกคอยจะอันเศร้าเถียงกันมากินข้าวกินปลาคอยหาผ้าขาวผ้าป่ามาสู่อยู่สู่กินกินมันก็บ่ตั้งใจกินติจำปนฟาดตากันตินี่มองก็เฮียด
เมียเจ้าหันบอกปาด
หามาสู่กินมาแหมาจำฟาดตาขันกูอดบ่ได้กูจิ
นาน จนเจ้าได้วื้อปานน่ะบ่เยอะนี่
กันบ่ปากก็ทำเป็นเหิมด
นาน นั่นเห็นบ่นิ่งหนองวื้อเลยเห็นบ่บาดนี้
คนน้องมันมีขีดจำกัดได้ ก้นจิตทำกูบ่อุ้มสันแล้วก็
นั่นคอยเห็นด้วยเลยคันเจ้าวื้อสตะดนผู้เฒ่าบ่ต้องมาสั่งมาสอนเลยเรียบร้อยไปเลย
เดี๋ยวก็จะหาว่าข่อยรังแกลูกเมียอีก
นั่นเห็นบ่
มันสิอดได้บ่ก็
นั่นเห็นบ่ล่ะเพราะเงื้อเท่านั้นล่ะยุบปันพักหนึ่งเศร้าจำปนวิเสตากันเลย
มันมาวี่ใส่ตาข่อยวิธีบาดนี้ ว่ามีผาดจักเที่ยว มันจะพลาดได้จังไดจับไปหูในเป็นสิแม่คนละข้างแม่ผู้นึงก็จับข้างผู้นึงจับข้างนี้จำปนใหญ่ใช่จังสิแม่
ซอยกันทั้งสองคนเลยบ่
ตัวปนงุ้มหัวมากอกน้ำเขาไว้กัน
เซ็ตเขา เซ็ตเขา
หาว่าข่อยดีเป็นต้นเหตุ
เหตุหยัง
เป็นตัวข่อยไม่หยังใส่ว่าเมียเจ้าบ่มีพะนะเอาข่อยก็เลยบอกว่าเอาเมียข่อยรวยมือเหิงกับจังเจ้าเห็นนี่ตัวว่าซั่นดอก
เขาว่า เขาบ่ได้ว่ามีหรือถูกจังสัน
ยัง
โอ้ยฟังเว้านี่เจ้าจังได๋เมียหลายหรอกซ้ำท่าฟังผิดไปทั่วทีบ
บ่แม่นทำทางฟังผิดดอกที่จริงมันแล้วได้ร่วมกันแล้วเคียนที่จะเข้าใจกันข่อยว่าข่อยจ่ามีไหนกัน เฮ็ดแบบนี้ความรอข่อยหายหมดเลย
นิ่งหน่องนิ่งหน่อง แบบนี้
ความรอหาย
จะแม่นน้อความรอหายความรอหายถ้าเป็นจมคือไหล
ย่างพาบ้านจนพากนาโปกหัวพาเข้ามาโปกหัวยาง
อันสิเบาไหลคอยเบิ่งอยู่นี่บ่มีแววว่าสิรอได้เจ้านั่น
แม่นแล้วจงมาเห็นยามมันเน่าอ่ะ
อันตายหิบหิบนี่บ่รอ
มันก็หิบนตัวมันถือปนหากินไผ
อ่ะตะกี้บ่หิบบ่
โอ้ยตะกี้เขาไอ้หนุ่มตาคมละเว้ย
คมปานใดคมปานใด
จะคมบ่คมแล้วปาดใบกาสมัติได้ใส่มีด
ใส่หยัง
ตาแกงรถเลยเลย
ว่ามันคมไหล
รับจ้างตัดอ้อยบ่ได้ออกเดียเด้อกนางอยู่ห่มแกงเอาแกงเอา อ้อยล่มเป็นลาวซุ่มแบกขึ้นรถบ่ท่านพ่อห้องบ่ให้พระพักเที่ยงเทินเที่ยงเทิน
โอ้ยมันคมแห้ง
ไทยบ้านไทยเมืองน้ำก้นวื่นวื่นตัวพาไปหาอยู่หากินตั้งแต่ว่าจะข่อยลงเฮือนน้ำก้นวึ่มหมุนตัว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
บัดตัวมือนี่ว้ายเอิ้นเขาก็ยังบ่ยางน้ำ
เป็นหยัง
ไปหารับจ้างทางใดก็บ่มีผู้จ้างแม้แต่จักรยานก็ยังบ่กล้าขี่อย่ามันพาตกหลุม
มันบ่คมหลายเฮ็ดจังได๋ซะ
หอดบ่เห็นหูมันตาตีบแล้วแต่จูงมันยังโซตกแหม
อะไรมันบ่เห็นหงปานนั้นก็สิจูงไปเฮ็ดหยังซั่น
จูงไปพ่อเขาเจ้าว่าจูงจักรยานเป็น บนห้องเจ้าของตลอดห้องหลาน
โอ้ยจะไม่เพิ่นอยากอวด
ห้องมามด ห้องมามดไอ้ผม
โอ้ยตายหิบอพอลโลเนาะเจ้าก็ได้ แบบนี้เขาเอิ้นว่าลูกเมียทำลายร่างกาย
แม่นอยู่
เฮ็ดให้เสียสุขภาพจับขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านปรับไหมใส่โทษได้เลย
ข่อยก็ว่าสิไปฮอดแล้วมันบ่ปรับสิหรอกไปด่าผู้ใหญ่บ้านซ้ำ
ฮะ เอา คือวางสั่น
อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวผู้อื่นน่าสันนั่งปั๊บนึงผู้ใหญ่บ้านไหม
ผู้ใหญ่บ้านย่านเลยเอาขึ้นเฮือนกำนันสั่น
เว้าความเดียวกันนี่ละ
บ่ย่านกำนันผู้ใหญ่บ้านปะนะบ่
โอ้ยมันก็บ่ย่านของพ่อมันเนาะ
พอไผ
ผู้เมียใหญ่เป็นลูกสาวกำนันผู้เมียน้อยเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
เออ เออ
ที่จริงมันข่อยก็ว่าข่อยรอกะว่าสิเมียจังหาคนนะ
เอาไผ
ผู้ที่สามเอาลูกผู้ซอยผู้ที่สี่ลูกพ่อถ้ายกผู้ที่หาลูก ผู้ส่งไปสินะ
เอาละบ่
บ่แล้วแต่สองคนก็ตาตีบล่ะ
เออ
ที่หาคนแขนขาเขาสิไปตกไปอยู่คนละมองเลย
สมน้ำหนา
ไอ้เจ้าว่าสันว่าสิพาไปแจ้งตำรวจได้ปะ
แจ้งเฮ็ดหยัง
จับเมียข่อยเดียว
จับเฮ็ดหยัง
มาจับรถมันโมเมนพี่น้องเฮาดอกอ่อนฟ้านหยังเลย
โอ้ยบ่แม่นพี่น้องจังได๋อยู่เฮือนเดียวกัน
โอ้ยอยู่กับเฮาบ่อยู่แบบเอาเปรียบว่ารับข่อยบ่มักนิสัยนี่
เอาเปรียบหยังเจ้า
ใส่ตายแต่นามสกุลข่อยเว้ย
เอาแน่
นามสกุลเจ้าของละแพงไว้ให้แต่อ้ายเจ้าของใส่ไว้นี่แม่
เอา
โซกีฬากับแบ่งกันใส่มืออื่นใส่ของเจ้ามืออื่นเพื่อนใส่ของข่อยนี่
ข่อยบ่เว้าน้ำเจ้าดอกขึ้นไปแนวนี่
คือบางที่ลูกเกิดว่าเท่าใดคนก็ขนนามสกุลข่อยเขาใส่หมดเกิดขามันหมดมันลุยที่ข่อยไปยืมผู้ใดเขาจังใส่
เว้าไป คันเว้าแนวนี่เขาเว้าเจ้าเราไปแจ้งความเองไปโอดไปผู้เดียวเจ้าสายจะมาเพิ่งข่อย
ไม่พ่อให้เพิ่งเลยสิสัน
บ่
ขั้นข่อยจากโรงพักข่อยบ่ได้ง้อเจ้าเดี๋ยวข่อยไปเองก็ได้เลย
หาบ่ยากดอกเพิ่นเฮ็ดคือกันหมดทั่วประเทศทุกอำเภอเลย เบิ่งอยู่หน้าจัวหันมีตาโลอยู่หันผู้พิทักษ์สันติ บันไดขึ้นสองทางแม่โลดขึ้นไปเลย
โอ้ยข่อยไปบ่ยังบ่เห็นตำรวจจักคน
เห็นหยัง
นี่จะว่ากับนี่นะโยม
พระ ผู้บางสัน จะไปถือกบ่
โอ้ยบ่ผิดดอกบันไดขึ้นท้องทางก่อนที่ขึ้นมีอ่างล่างตีนเนี่ยแม่นบ่ล่ะมีโล่เหลืองๆอยู่หั่น
เออ โลดเล็กๆไปเถอะพี่บ้า
มันเสียข่อยนี่หยัง
มันบ่ไม่โลนั่น
หยัง
ตาถ้ามาจากวัดตัวนั้นจะไปสละการประเรียนตัวนั้นก็ไปพ่อพระเลยเว้ย
จากแล้วจงว่าสังเกตบันไดสองทางเว้ย
เว้ย ไปวัดศีลเหาะพ่อทายกเนี่ยนั่นเฮ้ยต้องไปโรงพักมีตาโลกผู้ทั้งสีเท่าควนบุรีนายดาบพนังรออยู่หันทาแจ้งความนั่น
โอ้มีนายดาบอยู่ติ
เออ
แน่ข้านายดาบเพิ่นบ่อยู่ในมีตัวอยู่แทนบ่ล่ะบาด
นั่น
เปิดไปตัดอ้อยน้ำกันเมื่อกันแล้วเลยที่มีดตอกไว้จังไข่อยู่เลยฮะ
เฮ้ย เศร้าเบาแน่บ่เป็นดาบเป็นมีดแนวนั้นยศเพิ่นได้เบาเยอะดิเออ
บ่ ไหว
สงสัยมองนี่แล้วเว้ย
เขาตาตีเบ้ยไก่กับนกขุมเจ๊มันต่างกันให้
จัก
นี่ละข่อยอายตาไล่ขาไก่เจ้าของ ตั้งแต่เป็ดมันเห็นข่อยขาไก่น้อยมันก็ย่านข่อยขามันคือกันไงทั้งท่วงทั้งแลนหนีไหม
แล่นนี่ท่วงยังไง
ปาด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 ลอดหัวไปเลย
สู้แม่ไก่ไหนฮะ
แม่ไก่ด่าข่อยจักเสียงขึ้นเสียงลงหรอ
ว่างได้ล่ะ
บักบักบักฮา
ห่วย
บัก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 ฮา ไก่ง่วงหัวขวนข่อยไว้สั่นทั้งหัวทั้งฟ้อนอ้วกอ้วกตึงอ้วกอ้วกตึง
โอ้ทั้งตีกลองน้ำ
มีเป็ดเทพตัวมันเลยโตนข่อยเฝ้าแล่นไปบอกงู
บอกว่าจังไหน
โอ้มันว่าอย่าปากอย่าปากว่าซั่น
แล่นก็แล่นซาซาซะเดี๋ยวอ้วยอ้วยไป แต่เขียดอยู่ในน้ำมันยังขี้เดียดข่อยเด้อ
ขี้เดียดจังไหนไอ้
มันหักใส่ข่อยไหม
หักจังไหน
แอะแอะ
เกลียดจะหน้า
ซุ่มนึงกัดแขวซะข่อยพวดพวดอยู่หันยังน้ำ
โอ้ยเศร้าเนี่ยเถ่าพี่บ้า เขาก็ห้องไปตามสัตว์สาว่าสิ่งเขาเจ้าเด้อเป็นบ้าอะไรอุปท่านทั่วทิพย์ทั่วแดน
เอา
เจ้าน่ะขาไก่น้อยหลายขึ้นมากซื่อๆดอก
มันปกติมันห้องธรรมดากับห้อง
ธรรมดามันห้องจังซั่น
ห้อง
มันมาเป็นเลี้ยงขาเฉียดขาอีหยังนี่เดียวเว้าเลี้ยงเป็นตาอายเดี๋ยวไหนนะ
ขาใกล้อีก
บ่ ผมตกเตะเสอยู่เนี่ยคือจากอายจากเม็ดบ่
โอ้ย
เนี่ย โอ้ยจะได้เขากำลังนิยมกัน
โอ้ยเสบังเสบังพี่หันมาบังดู
ไม่เฮ็ดต้องแขวนบังเจ้า
เสบังหันมาบัง ฮ่าคือตัวละพี่
อย่าตะลึงตีน้อง
คือคัก
คือผู้ใดผู้ใหญ่บ้าน
คือพี่บ้านะ เขาไปอยู่สมเถาบ่เบิ่งสังขารเจ้าของส่งจังสี่เด็กหน่อยเขาเหตุ
อดว่าในผู้ใหญ่บ้าน ถ้าฝรั่งเขายังมาพ่อเขาสิท่วงมาจังไดไฟนี่
โอ้เท่าเซเพ
นั่น
หายังบัด
มาอย่าง
ไปจกทงกันยัง
เอาหวีมาละ
ผู้ใดจังสิไปกล้าเฮ็ดนำ
บ่มีหวีดอก
เอามา
ส่งเด็กเล็กเด็กน้อยตัวนั้นเฒ่าบ่แห้งแล้วสิมาเฮ็ดอยู่
บ้า
หวีขึ้น
มันกายย่ำแล้วดิไอ้เอ้ยเจ้านั่นเบิ่งสังขารในของนี่
ว่าน้ำสมัยน้ำเขาเลยล่ะ
โอ้ยไอ้
ฮะ
งะขาจะคนจังหวีเออ
พี่
กะล่าหวีผมจะซื้อไก่เขาบอกเจ้าเฮ็ดหยังมาเนี่ย
เอา
ผู้ใหญ่บ้านแท็กซี่มันบอกงะขา
โอ้ยงะขาหวีพูน โอ้ยเท่าสายปลาเอ้ยสะพอเราหยาดเมียแล้วมาอ่อนหมองจังสี่แม่
โอ้บ่ละเอียดไว้ว่างะยังกับ บอกงะขาของขา
ฮะ อย่าไปกัดของเขามันสิแตก
เนี่ย มันบ่แม่นทาง
มันเที่ยทางหนึ่งออกอ่ะ
คน
เออ เฮ้ยตัวตาเปลี่ยน
ไล่ตายเลย
สั่ง
วีเทียงแขว
บูล่ะ
งับได้บ่หูจักไม่ป้าดพี่ เจ้านี่ล่ะเจ้าเหลียวบังพื้น ไปช่วงเจ้าเดี๋ยวนี้
ว่ากูว่ามึงท่วงหุ่นเด้อเลย
บ่
มึงกูแยกกันเหมือนกันเนาะ
เบิ่งนำแล้วเนาะ
หัวแต่เห็นคักเดี๋ยวนี้ละไอ้
จะกินเห็นยังอยู่
ปาดโธ่ผมทั้งหน้าผากแม่คือ หนาจังปังเถอะปะ จากหน้าผากห่อนงอนเห็นมัด
บอกบ่โปร่งใส
จังสันล่ะผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกปิดๆบางๆไอ้เอ้ยจะไปซ่าเขาต่ออุ้ยไอ้เจ้าไปนอนอยู่จังไหนจังไงงัวเหยียบหัวเจ้าคักแท้
มัก
เอา
ลักษณะที่ไอ้เจ้าบ่หูเมื่อนี่เหยียบตีนเดี๋ยวโดดหนีมันตื่นอ่ะ
โอ้ยข่อยบ่หยาบบ่มึนปานนั้นเด้อ
โอ้ยนี่ก็ได้ ทั้งเหยียบทั้งโดดหนี
งัวเหยียบก็สิบ่อุยบ่อืออยู่เนาะ
เออ หาว่าไอ้ให้ใส่ทั่วทิพย์ทั่วแดน
เห็นห้อยงัวติดหัวบ่ซั่นนั่น
เอาห้อยไปจัง
หาฝรั่งเขาเห็นเขาสิถ่วงวางได้นี่
โอ้คนหัวล้าน
นั่น
เออตรงๆจังเสียมันจังบ่เปียงตลับ
แม่น
เรามักตรง
เม็ดวัด
มองมันแล้วรถ
บ่เปลืองน้ำมัน
คนหัวล้านล้านมั่งล้านมี
เออ
ล้านเศรษฐี
แมน
ล้านขี่ที
อ้าวลงไทยคือวางซั่นวะ
ตัวเอาลูกเขยขันบ่ขาง่วงกับแกงปลาซุปพี่น้องกินกับไข่เว้ย
โหหายากเสียได้น้อง
มันมาสิอึดสิอยากพี่น้ำตลาดขันคนบ่ขี้เหนียวอ่ะ
พอไปตั้งแต่เด็กๆพุ่นนี่ล่ะ
ไปแต่เด็กเท่าไรแห่งใดถึก
ได้ถือเขาว่าเป็นตะแกรงปลาซุ่มเนี่ย
ส้มไหน
ปลาตองโก
นั่น เบิ่งที่ล่ะเสียวปลาตังโกมาแกงซุปพี่น้องกินน่ะ
เจ้าจะไปเว้าใส่อีกจักเถี่ยเด้อไอ้
เปียง
มันบ่แม่นป่า
เพิ่นไก่ตองโกติ
ปลาน่ะมันมีเลือด
โอ้ยเถ่าปอบเอ้ยปูปลาหน้าน้ำมันสิอึดติคือบ่ไปหาน้องหานุ่งแน่บ่ว่าแต่ปลามีฮอดกุ้งเคยกินบ่กุ้งเต้น
นั่น
เคยกิน
อยู่ไส
ไปกินกุ้งเต้นอยู่หาดคูเดือเขาว่าขั้นอยากเสียบอย่าไปสั่งป่าเผาอย่าไปสั่งแนวอื่น สั่งกุ้งเต้นหรอเขาบอก
อยู่หาดคู่เรือ
มีบ่
มีแล้วอยู่หาดคูเดือจังหวัดอุบล
มีอีหลีวะไอ้
กุ้งสดๆเขาปรุงมาให้เลย
กุ้งเต้นเนี่ย
เอาจานงุ้มใส่ตัวไปจานงุ้มมาว่างใส่ผ้าขาวเปิดจานออกเต้นสมเสือบ่เหลือในถ้วยจักโต
เต้นออกมาจากถ้วยน่ะ
เต็มผ้าเขายุดออกสาดก็มีตายเลยแล้วกูจักสิกินตัวไหนก่อน
ปาด เฮ็ดจังไดกินได้บ้านี่
โอ้ยพักกระโดนน้ำก็ต้มกันโอ้ย
ตุ่มใส่มือที่อ้ายมาเลย
นี่บ่ส่วนน้องไปนำเนี่ยเนาะฮะไอ้
ตัวไหนมันไปไกลเนี่ยก็ยื้อจับตัวนั้นไว้ก่อน
ว่าล่ะ
ยื้อจับสองสามตัวหนวดมันจุ่มกันดีๆกำลังเสียวคอปากมันถีบกันเขาครัวเขาตาเขาเหี่ยวแตกม้วนต้องน้ำอะไรกินเลย
ไม่ได้
โอ้กินยากให้
โอ้ยมันกินยากอ้ายกุ้งเต้น ไปบ้านน้องน้องสิพากินปลาเต้นเลย
โอ้ไม่ยังอีก